สบายดีป่าลุง
อย่างตั้ง
สบายดีสกูสกุลมังสบอน
เก๊ก ไปเอาตังค์ให้น้องนั่งไปลูก
มื้อนี้ก็เขาว่าส่งส่องดำนะปะลุง มื้อนี้ก็ยายจืดเป็นก็ไปหาเห็ดมา
มีจื้นยังลูกบ่ได้นะไปหาเฮ็ดมา
มาปะลุง ยังลุกบ่ได้ยังนอนแหก
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังล่างเฮ็ดล่างหยังพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้แล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ล้างเห็ด
ซอยกันพี่น้อง
น้องกิ๊กน้องกิ๊กไปเอาตังค์มาให้น้องนั่งนะพูไปลูกว่าไหม
บุ้มเอาให้มันนะ มึงสิไปแล้ว ล้าง ไปใส่
อย่าใส่ผู้นะมา
มันเคี่ยวบ่ได้
มา
มันอ่อน
มาให้แม่ใหญ่จื้นเขี้ยว
มันอ่อน
ล่างเฮ็ดแม่ใหญ่จื้นไปหาตั้งแต่ตี5ท่านผู้ชม ป้านี้ ยังล่างบ่แล้วอยู่ ยังพากันล่างมาสั่นท่านผู้ชม
สบายดีป่ะลุง
ดำเอ้ย
แม่ใหญ่จื้นหาย
จักความหรือบ่จักดำเดียวนี่ฮือ
แม่ใหญ่จื้นหายใส่ร้านไปเอาผู้มาใหาย
ปัดอาผู้อ่อน
โอ้ ยประเด็ดเอายอดมันเบิดนี่ไงแม่อีพ่อกูจักความ
ตัวยอดมันน่ะนะแม่
ยอดมันเนี่ยมีแต่ยอดมัน
ป้าดำ
ไอ้ผู้ข้างน่ะหน่อยฮะก็เป็นก็ประเด็ดยอดมันมามั้ง
ยอดผู้เรืองนะแม่ยอดผู้เรืองทองนะแม่
มันเหลือง
มันเหลืองมาสั่น <laughs> ถ้าแม่ว่า น้องดำไปเอาผู้มาให้แม่ป้าเคี่ยวแหน่อาจจะสองสบายเด้อเอาผู้เหลืองเด้อว่าสั่น ไปผู้เรืออันผู้อันเรื่องทองมันก็ซีแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
แม่น
เด็ดเอายอดมันมานำอีกท่านผู้ชม
แต่ยอดอ่อนๆมันมามึงเนี่ยตายเบิดแหละผู้ป่าหากำลังปลูกนะ
อืม
สิได้เด้ผู้เรื่องทองอัน เครือเดียวนะประเด็ดยอดมันมาเบิด
เอาปลูกความเอาตัว
ยอดก็ยอดคักยอดแหน่มึงแน่นี่
มันเต็งก็งามงาม
อันนี้นะนี่ตั้งตัวนั้นนั่นนั่นเอบุ้มมาได้นั่งนะ
ดำเอ้ยบ่ได้จักความบ่ดำ
เมื่อกี้นี่โนอุ้ยให้ไปลุงขอโทษขออภัยน้องหลาย
เฮ็ดดอกใหญ่นะเอาไปพุ่นเฮ็ดก่อนแล้วเอามาพี่
แม
เต้าแม่เฮาฮู้อยู่ดอก
่บัลล่างแล้วจังเศร้าอ๋อ
และ
ฮู้อยู่บ่
ละไม่ใช่ละไม่ใช่
แม่ที่ว่ามันค่าอยู่ในใบมันเห็นอันนี้มันออกบ่
ออกนี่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 เบิ้งจับดอกเฮ็ดขึ้นมานี่ นี่ นี่
โอ
นะเธอถิ่มลงในนั้นหรอ้บ่
โอ้
ลงนั่นนี่บ่ยาย
นี่ว่า ล้างล้างล้าง
จีป้าหมากมาแม่ในลูกหลา
อย่าบอก
คุณเด้อ
เนยเนยเฮ็ดแม่ใหญ่สิแตกแล้วเราไปหามาแต่ตีหาผู้ใด
หมากคือทงยางอยู่ทั้งคุณ แถวทงยางแถวข้างอัน พาแถวนั่นแหละร้อย
แม่ใหญ่เราบอกเวียดได้
มาช่องหน่วยเด้อไอ้นาง ในตารางกันแล้ว
อันนี้เพิ่นย่านเวียดท่านผู้ชม
ย่านเวีย
ตารางพุ่น
อันนี้เฮ็ดหนาหวก
มาจักฮอดตารางบ้าน
เฮ็ดตัวได้หนังงัว
ตารางมันเด็กอยู่เทิง
เฮ็ดหนาหวก
ไอ้ดำเอ้ยกะจักนี่ป้ากับบ่ใส่แล้วคันจักเนี่ยนี่นะ ถ้ามาสั่งเป็นทดำ
น้องดำล่ามน้ำที่สามท่านผู้ชมเมื่อนี้น้องดำเพิ่นมาลีดน้ำ
มาเล่น
มาลีนตั้งแต่เช้าพอแหละเบิดมื้อละมื้อนี้ยังบ่ได้เมื่ออยู่
ตั้งแต่9 โมง
เอาไม่
โอ้ตั้งแต่ 9โมง
ให้บอกให้มา
เอาไปเลยไป
ฮะ
ให้บอก
เลย
ใครบอกให้
ให้มา
แล้วสายเว้าอ่ะสิ
มาลิ
มาเล่น
ไปสู่การเฮ็ดแต่คือบ่ไปเลยวะ
จ๋า
น้องคอยบอกพาไป
น้องคอยบ่พาไป
ไปหาไปสองคนเลย
เข้ม
โอ้ยไปสองคนตี3
เข้ม เข้ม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 
ย่านผู้บ่าวออกมากุ้มกับปานะหรือว่าสิกุ้มผู้บ่าวกับปานะ
มา
ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม
เอา
โอ้ยจะไปขีดจังสั้นผู้บ่าวเห็นเขาก็หนีแล้ว
<laughs>
ขนาดอัน
บ่าวเห็นเขาก็ ว่าบ่อยู่ให้สนีกุมแล้ว
เขาย่านซะนี่ท่านผู้ชม
ขนาดอันตู้
บ่แม่อย่าไปเว้าเถาะไปหาเฮ็ดกะไปพ่อเฮ็ดดอกแรกก็มีแต่ อันเดียวบ่มีหดคู่มัน
เพราะว่าเขาเยื่องเลย
ขนาดอันโทรทัศน์เป็นแสงมากๆมันยังหยานเลยแต่ได้
ไปสองคนได้น้องดำไหม
โทรทัศน์ออกแสง
โทรทัศน์ออกแสง
ที่แท้โทรทัศน์เก่าเขาจะเอาไปถิ่มนะท่านผู้ชม
เยี่ยงเพื่อโค้งเลย
ไปเยี่ยงไฟโคมแล้วมันเห็นชัดเด้แสงมาบโลดหัว
ตาเสือบ่
มันบ่แม่นแนวหรอวะคะแนวน่ะ
มันเหลื่อมมากเลยที่
มันละติ้งกับบ่ได้ตี้มันยาก
มันตอบ
เฮ็ดน้ำหมาก
มันตอบกับบันแสงโคม
ก็
เฮ็ดก่อบ่ต้องไปเฮ็ดเลย
วิธีล้างเฮ็ดท่านผู้ชม ต้องเคาะๆๆก่อน อันนี้มันสิเฮ็ดอันนี้ก็แม่
เฮ็ดคอเฮ็ดอันนั้น็
เฮ็ดก เฮ็ดอัน
หากน้ำตัวนี้สีดำกว่านี่
แม่พอน้ำแรกเดี๋ยวมันก็ต้องดำกว่าอยู่แล้ว
อย่าไปเฮ็ดแห้งเด้อเฮ็ดเน่าแตกเบิดเด้อ
เอาแล้ว
โดยท่านผู้ชม
โอ้ยใหญ่ก็ใหญ่ซื่อๆตายแล้วกูจักเป็นลมเด้อคะแนน
อย่างป้าผู้บอกว่าป้าย่อ
พี่เจี๊ยนอยากเป็นหมอ
นายจื่นเป็นมา
บมแป๊บให้แล้วใหม่เนี่ย
บ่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 
จะกินตัวเท่า
จะได้จะไปเก็บมาอีกว่าแม่
ไปตรวจ
มาเก็บตัวที่ มาเขาเราบ่ลูกเอ้ย
แมวหน้ามาดู
น้ำกิ๊กมาค่ะเราบ่ลูก
ยัง ยัง
โอ้ย
ล่างๆเลยจ้าอย่าเฮ็ดลูกหลานอย่าเฮ็ด
สิ
เนยอย่าสอลูก
อย่าให้มันนี่อย่าให้มันนั่นแตกเด้อ
เนยจากล่างรอดหรือบ่
นี่ บโลนและถิ่มไปเลย จะได้จับเวลาใหม่
เนยจะเฮ็ดนะเนย ตามน้ำกับพ่อเลย
โอ้ย ต้องจน
ตั้งให้มันหลอน
น้ำเลือดหลอด โอ้ย
อดเด้อใจเอ้ยอดเด้อ
อย่าสุไปคิดทำ
โอ้ย
อ้าว เลือดแห้งแท้คะ
ไม่ใช่แห้งเกียค่ะ
แตกแล้วฮะ
อันนี้เฮ็ดคมบ่ สบายดีป่าลุง
เฮ็ดขม
เฮ็ด
โอ้ยแม่เฮ็ดเจ้าในบ้านซื่อๆกับมนเบิดแหละ
มัน
อย่าบ้าหลายคนหลาย
<laughs>
ไปคนเดียวก็พอแล้ว
หามาเหม็นเหยมาขันถึงได้
แล้ว
แล้วมาเกือบละมาทาง
ฮะ
ตาเนยเกิด มันเขียวอีก
อย่ามาขั้นถิ่มเด้
บ่เทิงบ่เทิงบ่
อ
คือเคลียร์มาเลยคิด
ได้ขั้นเด้อ เอาอยู่นึง
เมื่อไรแมวเกิดก่อน
บ่ออกก็มีแม่
คอยลูก
ลูกมันก็บ่ออก
ให้มันสิเขาไปนั่งแทน เออ
เอ้ยนางตีนข่อย
บ่นั่ง บ่นั่งบ่นั่งจ้ะเขาไปนั่งเขาไปนั่ง
มันจะได้ สบายดีพี่น้องมาน้องกันเลยคือกระตุกน้ำพี่น้อง
สิไปใส่นะ
สิไป สิไปเอาน้ำก่อนจักนะ
ไปตักเอาน้ำก่อนอยู่น้ำสาง
ยี่ใช้น้ำชา
โอ้เพื่อน
ล้างเฮือน
ดำ
โอ้
ไม่ใช่ตัวปะ
มา
อย่าเพิ่มล้างอันใบแบบนี้มานำ
จ้ะ
อย่าไปล้างละอะไรนะแล้วล้างตัวนี้ก่อน
ล้างอันเดียวกันเด้อจ้า
เพราะว่าสิล้างซ้ำหน้ามันสิพอ
เอามาล้างอยู่ที่ดอกเนาะ
ยายจื้นไปหาจ้า
ล้างน้ำที่สองค่ะ
เมียจื้นไปหา
มืออันนี้เราไอ้บุ้ม
เพิ่นหามาแต่พุ่นแหละ
บุ้ม อันนั้นบ่ต้องล้างมันจบแล้วนะ
ไกลอยู่บ่
ใกล้ๆเติบ
นี่เปลี่ยนนะ
ไปหาตั้งแต่ตีห้า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าวเดียวนี่เพิ่นยังบ่ทันได้มา
มาเลยเด้
นะ
เออละมาแล้วเนาะนางก็งก
นั่ง
มันยังบ่มาวิญญาณแล้วบ่
จะ
<laughs>
บุ้ม
โอ้มันลงง่ายเช้าอยู่อ่างพูน
บอกละบ้าวนะแม่ ละบ้าวแล้วสิไปหานี่
เอาผู้สาวไปทางไหน
เฮ็ดอันนี้ยัง อึบเลยอยากเงาขับโค้งนี่เฮ้ย
เฮ็ดก่อบ่เนี่ย
เงาขับโค้งนี่เข้มข้นโค้งยัดกับ
เอาเบิดบ่แม่
ตอนนี้มันเป็นหมู่อยู่แล้ว
นาทีต้องไปหาแต่เมื่อก่อนเนาะ
หากยังบ่ทันเงาขักก็หอย
บุ้มบุ้มบุ้มน้ำน้ำน้ำ
เต็มกาก็อย่าง
มันเป็นหน้าตาซ้ำมัน
กิน
ยังเด้ได้น่ะซ้ำกระทังนะเด้น่ะเด้น่ะ
พอดีเต็มเลย
จะไปเด้อนี่จ้ะจะพ่อเฮ็ด
ซ้ำสิหาบมาก
เฮ็ดเอ็น เฮ็ดเฮ็ดบวกนะ
ป้าแม่เดี๋ยวบางคนล่างเฮ็ดจ้ะด้วยแม่
ออกมา
กาที่
2 4
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
6คน
2 4 6คนเลยจ้า
ผู้ซอยเจ้าเยอะแยะเลย
มันฉีดน้ำหอมมัน
บ่ได้บ่ได้แม่นสิอ้อม
โอ้ย
นั่งกิกกี้ ยี่สิน้ำหอมเลย
บ่ได้แม่น
แม่น
แม่นพวกนั้น
เม้นอยู่ในเสือ
ยาปะพนม เอาใส่น้ำยา
บ่ต้องใส่น้ำหอมแล้วเราไปพนมมากินอย่างนี้
แม่นบ่
ของเราใส่น้ำปลายาปลาพนม
จะสิลงยัง
ลงอะไรยังก็ลงเลย
อันเดียว
มันเดียวเลยกระขอ
บ่ต้องว่าอะไรความ
แล้วคนมันสิยาว
เอามาเอาลงมาเฮ้ย
มันก่อมันออกมันออก
เก็บเอาลงมาเสร็จละอัน
นี่แต่เฮ็ดก่อน
เจ็บแล้วหลังมันสิแตก
เฮ็ดดอกงามเลยจ้ะ ว้าว
เห็นแล้วก็สี
เฮ็ดคมเนาะ
เจ็บตอนนี้
ฮะ
กินมาอีกแล้วที่สู่ไป
<laughs>
ต้นตื่นเลย
ผมปะลุง
มึงก็อย่าเฮ็ดกูนะมึงก็แล้ว
ผม
มึงก็แล้ว
มันเบิดเลย จับ
มวนดอกไม้ใหญ่
รักคนเห็ดคนบาย
ไม่บุตรบาย
มึงอย่าไปเบิ่งอย่าไปอยากหมักม่วงกับจู
น้ำม่วงอีแน่
ไปเบิ่งแน่
อุ้ยอ้ำ
หากม่วงได้จ้ะ
มามามาไปทองมึงกูไปทองมึงไงฮะ
ขโมยมาสิใช่
มามามา ป้าพวกกระทำมาหลักหมักม่วงไปทองมึงแน่พวก
ขโมยมาแต่ใช่ อะไรที่ยันก็ พูนไปแล้วสิเมื่อเลยพู
เฮ้ย จ้าเก็บมาไว้มึงเลย
โอ้ย มาหาเหล็กนะ
ยังบัดนี้ ไปนั่งน้ำหมอ นั่งคนเดียว
ไปหนังคนเดียว
ไม่แต่ง ไม่แต่งไม่
ให้บุ้มให้อัน น้องนุ้ยนั่งคนเดียว
แม่น้อยๆแม่ก็เห็นเฉยเนาะแม่น้อยแม่
ให้น้องไม่นอน ก็ตาดีได้ไหม ตาดีกว่าเตียง
เหรอ ขนาดเห็นอันเบื้องเล่นมาจับเรือ
<laughs> เป็นตายะเนาะหัวใหญ่ๆ
หาไปเห็นบ่
เมื่อวานนี่เห็นอยู่อะนะ
เอามาไปตัด ได้เลย
บุ๋ม จับแก้ โอ้ยขาวอะไร
เขา
นี่จะเด็ดจังสิ
เลย แต่งเป้าทำไม
ว้าจริง
ทำไมวะ
ล้างเห็ดเต็มกระซ้ำเต็มกระซ้ำ ว่าไปใช้ยัง
ทำไมวะ
คือพอคักคำ
ทำไมวะ
พอก็กระโดดเลยคำ
นี่แต่ละคน
ลูกใครกับคือผู้นั้น
โอ้โหลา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 
ลูกใครก็เหมือนคนนั้นแหละ
เฮ็ด
โบ
โก้
ทำไมเนี่ย
มาได้ได้
ตายเบาเลยตายเบาหน่อยเลย ในหัว
มาขี่มาเด็ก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 
หางหมกแห้งเฮ็ดสิแตก
อืมบ่เห็ดแห้งดอก มา
เพิ่นหามาแต่ไกล
เดี๋ยวไปหาอันบีบมันได้ลูกน้ำสุดท้ายแล้วนะฮะ
น้ำสุดท้ายที่แก
ป้าสิล้างซ้ำน้ำพ่อ
มาขี่ได้
เดี๋ยว
แม่น
มาขี่มาเด็ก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 
ต้องมา
น้ำดิบดำเลยนี่ ว่าเป็นน้ำแรกเนาะ
เอาน้ำให้ป้ากินนะลูก <laughs>
ไป
ใส่ร้านมาเอาน้ำให้ป้ากินนะลูกบ่อย่างมาเฮือนเซย คิดจะได้เข้ามาลูกกับพ่อแห้ง
ตอนก็อุ้มจะโตโตโต
เฮ็ดยังเต็มกระซ้ำคือเก่าคนออกมายามใด
แม่น โอ้ยเฮ็ดแม่ยายจื้นไปหามาตั้งแต่ตี5เฮ้ยสิบ่เต็มกระซ้ำสิไปไสเนาะ
ยังเต็มคือเก่านะยังบ่ได้ไปใส่เก็บ
มา
เฮ้ยแห้งเลยเด้อ
เอา เก็บออกมายังคือเก่า
อย่าแห้งเด้อแม่จื้อยังสิกวดดอกได้มาแตกให้ระวัง
อืม น่าเห็นบ่
ว่างเฮ็ด เฮ็ดเบื่อได้
เจ้าเอาเฮ็ดเถามาเนาะมันก็ <laughs> มันก็หั่นละว่าเฮ็ด
แม่ว่าเฮ็ดบวกแม่เฮ็ดบวก
มันก็แตก เบา
เอาไปปล่อยนางไปลูก
คนมาใจเป็นยัง
เก็บปวกบ่เก็บปวกมันยาวออก
ออกบ่ ฮัลโหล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 ขอเลย
เห็ดปวกมันจะออกแล้ว
เด็กนี่
แม่นเฮ็ดอันนี้มันก็เฒ่าแล้วบัดนี้มีแต่พ้นสิตกบัดนี้
โอ้ยฝนตกมากกว่า
บ่มีเฮ็ดออกเลยบาด
เอาไปหลัดปลา
ยัง
โอ้ไปลาดอยู่ในไสเฮ้ย
ไปเอาปลามาส่งให้ป้ากินหน่อยเด้อ
เอาได้มือนะไปหลัด
อืมเอื้อยป่นนะมื้อตัวเอาให้แซ่บ
ปลาคอใหญ่เอาไปหลัดเดี๋ยวปลาคอใหญ่
เอื้อมักเอื้อมักปลาดุกนะเอื้อน
เอาตัวใหญ่เลย
เอาตัวใหญ่เลย
ปลาดุกเออมาคือกันปลาดุก
เอื้อมักปลาดุก
เอาก็บอกปลาดุกหักเอาไปจับ
บ่ป้าบ่มักปลาดุกมักปลาคอ
ไม่เอาอย่างกา
เอออัน
อย่างกา
เฮาไปหลัดอยู่เมื่อนะเฮาไป
ว่าเอาเรื่อง
เออก็โทษได้เฮาสิมาส่ง
อืม
เฮาไปหลัดอยู่บนตกน่ะโอ้ยปลามันขึ้นถ้าแม่นอันเขา
อื ม
ฮะ อืม
อืม
เฮาไปหลัดน่ะป้าขึ้นปวดเฮาไปเฮาได้เต็มของเฮามา
อื ม แต่ผู้ชมแม่ยายจื้นทะเลเฮ็ดหลายหลาย แต่ไปแต่ตี5พุ่นแหละท่านผู้ชม น้องดำอันเจียวเมื่อให้แม่อยู่บ่
เฮ็ดดอกน้อยๆเจ้าก็เห็นนะแม่เนี่ยเนาะเห็นเคยเนาะ
บ่ได้เอามาดอก
หนึ่งแล้วจังเอาเมื่อเด้อ
ดำเอ้ยดำ กินหยังเด้จังบ่ใหญ่ คือว่ากินขี้ไก่กินขี้งัวขี้เป็ดจังบ่ แม่ป้อนข้าวอยู่คู่มือความตุยก็บ่มี
อะไร
จะได้ใส่เสื้อใหญ่
เอาปุ๋ยมาดูเอาปุ๋ยมาดูมาใส่ข้าวดำนี่เอาปุ๋ย
มาเร่งขึ้นว่าแม่ยาย
จืดเลย
มาเร่งมาเร่งนาง
เอาปุ๋ยเล็กๆ
จน
ดำ
เลย
ไง
สูง
เหือกแห้งเงย
เฮ็ดเบื่อได้แม่
อืม
เฮ็ดเบื่อ
เฮ็ดจิตนี่แหละบ่แม่นเฮ็ดเบื่อดอก
สวัสดีป้าลุง
เป็นขี้เกียจ
<laughs> คนไปแปลงก่อน
แป้งอยู่ตลอด
แปลงมาแล้วเด้
บ่แม่นขาวคือลือถูกจ้ะ บ่แม่น17แล้วบ่บ้านนี้ โอ้ มันจะน่าคิด
ไปแปลงเลย
อืม
โอ้ยนี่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 
ขาวคือลื่น 15 นาที ปะลุงเบิ่งเฮ็ดปะลุง โอ้
เบิ่งในคำซ้ำนะครับ
ทำไม มันจะไพ่ใจ
กระซ้ำผู้มีแต่เฮ็ดทั้งนั้น
เบิ่งคำซ้ำนี่กัน กระซ้ำนี่ก็มีกระซ้ำนั่นก็มี
มีเบิดชูชามผู้ มีเบิดชูชาม ชามนี่ก็มี
สบายดีกับพี่น้อง
ไปหาตั้งแต่ตีหาได้หามากระตาหนึ่ง
สมมติจะไปหาแต่เช้า
ย่างก็จนสิบ่ฮอดโอ้ยขาต่อกันย่างก็บ่ฮอดย่างไว้ๆก็คือยุ่งกินห้อมจับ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 
นี่คืออยู่หม่องเก่าว่าแม่
ย่างก็อยู่ห้องเก่าโอ้ยตาคักๆกว่าตาคักๆบาดนี่ หาเก็บผักกิ้วเนี่ยเด้อง่ายเด้อว่าหาเก็บให้แหน่ซอยแหน่ง่ายก็ไปเก็บให้
โอ้ย
ปะลุงคลิปนี้เราก็สิได้ลาเลยเนาะผู้เฮ็ดกับ
เพิ่นก็ถึงก็จะดูแลอย่างดีเนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นฮู้เด้
คลิปหน้าเปิ้นใหม่อย่าลืมกดไปกดไลค์กดแชร์
เห็นไก่หนึ่งก็ห้องเพียงเอ้ย เบิ่งเด้อว่ะ
กดติดตามเข้าไปรับชมในเด้อปะลุง
เพิ่นทาเจ้ามาซ่าเพิ่นบ่ให้บ่แม่
ขอบคุณลุงหน้าไป
หืม
เจ้ามาซ่าเพิ่นบ่ให้
แล้ว
ฮ่า
สบายด
สีบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุ
บายดีป่าลุง
ง